จะแก้ความกลัวได้ยังไงเจ้าคะ
ความกลัวนี่สำคัญนะสำกลัวนี่เราใครที่กลัวเราถือว่าดีนะ ความกลัวนี่ไม่ได้แก้นะ เราจะบอกไปก่อนเข้าไปดูมันนะ ดูที่ความกลัวนั่นแหละไปหาสถานที่นะ ที่มันน่ากลัวนะ แล้วเราเป็นผู้เฝ้าดูเฝ้าดูความกลัวนั้นนะ เมื่อไรก็ตามนะที่เห็นขณะมันกำลังจะกลัว มันกลัวมันเกิดขึ้นแล้วมันจะดับ นะผู้ใดที่อยากจะดับความกลัวจริงๆนะ เชื่อได้เลยว่าทุกคน เราจะบอกเลยว่าถ้าหากยังเดินทางอยู่นะทุกคนจะต้องกลัว ไม่กลัวอย่างใดก็ต้องกลัวอย่างหนึ่ง มันจะมี เหนะไม่กลัวอันนี้มันต้องกลัวนี้ เพราะว่าความกลัวทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ มันลงอยู่ที่กลัวตายตัวเดียว แต่ตอนนั้นท่านไม่รู้สึกว่ากลัวตายหรอกท่านจะรู้สึกว่ากลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้ ถ้าหากว่าอะไรก็ตามที่เห็น ความกลัวนั้น กำลังจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วมันจะดับ หลังจากนั้นก็ ความกลัวนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะ แต่ดีนะความกลัวเราว่าดีนะอาศัยความกลัวดีแล้วนะ